สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผม เช่นเดิมครับผมสีชาแนลสายโจกครับหลังจากห่างหายไปนานเป็นเดือน วันนี้จะพามาชม คุณปู่ครับโอ้อย่างสวยเลยท่านผู้ชม คลาสสิกมากครับ นี่ครับ อย่างเก๋า พาเจ้า ที ซี สองร้อย แอล ซี ครับ ขีดแปดบูมยาวมาเลยครับนี่ป้าป๋านี่ ของแท้เอาไปลงพุ่นเลยป้าป๋า เอาลงใส่ โอ้ ไปขี่บูมยาวครับ นี่ครับ เป็นโรเบตที่เก่งมากครับ นี่ครับ พาชมครับ
ไปสองคนเดียว
จะบูมยาวนี่ ทีมงานเขาคือครับนี่ ชลบุรีไพศาลครับ นี่ครับ
รับรับหมดรับ นี่แน่นอนเลย
ต้องแกะสลักครับผม นี่ครับเดี๋ยวพาชมเจ้าหัวลากก่อนครับ พระเอกพระเอก พระเอกของคลิปนี้ครับนี่ โอ้อย่างเก่งเลยท่านผู้ชม ชอบมากเลยครับ กล้องจะสั่นหน่อยนะท่านผู้ชมเอ้ยวันนี้ผม ไม่ได้เอา ไม้กันสั่นมาด้วยครับ นี่ครับ โรงงานข้างกันนี่ครับ แมคโครผมยังไม่เสร็จเลย ต้องรอช่างนะครับ ยิงเลขกันตาครับ ถอดสลักเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม เอาต่อเลยครับท่านผู้ชมพาลง เทรลเลอร์แล้วครับ โอ้ผมก็เพิ่งเคยเห็นเด้อท่านผู้ชมครับ หางโลเบตนี่บูมยาว ลงหางโลเบตนี่ สายแกทำงานอยู่ข้างกันครับ โอ้มยาวจัดเลยท่านผู้ชม ปลายแกบอกนี่ เหมือนนั่งขับอยู่บ้านครับ ขับบูมยาวนี่นิ่งครับ โอ้สบายสบายนะครับท่านผู้ชม จะเอามาลื้อหนองครับเล่นเลนแล้วครับ งานนี้ผมน่าจะมีคลิป สองต่อด้วยครับ ตอนลงเล่นเลน เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาชมตอนลงหางโลเบตครับนี่ อย่างเจ๋งครับ รถประจำบริษัทครับ ป๋าแกบอกเก่งมาก นี่ครับเก็บหางสบายสบาย
เทเลอร์นี่นักเทเลอร์
มาคาร์บเทเลอร์วะ
ตามเลยลูกพี่ตามเลยเรา เดี๋ยวเราไปบวกอีกเลยความโบน
เดี๋ยวจะเดินไปไหนครับ อ๋อแกน่าจะเดินหลบท่อตรงนี้ครับระหว่างท่อสูบน้ำครับ อืมบูมยาว อย่างเก่งเดี๋ยวผมจะพาดูการทำงานครับคลิปหน้านี่ โอ้ยผมสนใจเทเลอร์มากเลยครับท่านผู้ชม ว่ามันคลาสสิกดีครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวพาชมเทเลอร์ก่อน อย่างเจ๋งอย่างเจ๋ง นี่ครับ นี่ครับ สวยมากครับ คลาสสิกครับผม
โอ้ยมึงเบียมือไปมันไม่หนักเลย
เดี๋ยวผมจะพาไปชมการทำงานครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปดูการทำงานของเจ้า โคมัสุ พี ซี สองร้อย แอล ซี ครับ รุ่นแปดครับ พบกับผมได้ใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ